ลงนี้นะบทลำนำนี้นะไม่ได้ ไม่ได้เอามาร้องด้วยนะ <laughs> ไม่ได้เอามาค่อยเอามาร้องด้วยนะ อ่าก็เป็นจำได้ว่าในในในตอนในตอนที่ ปล่อยซิงเกิลนี้มาก็จะมีท่านอาจารย์มาซักกี้อุตสาหะนะฮะคอยช่วยเกลาเนื้อนะครับเนื้อร้องให้เป็นภาษาไทยนะแล้วก็คุณครูหมัดวาอินก็คอยเกลาทำนองให้นะคอรัสนะอ่านะ แล้วก็ยังมีอีกอีกลำนำหนึ่งนะที่ที่เราร้องกันตอน อ่าหรือเราจะอีก วนอีกลำนำหนึ่งนะเป็นซุบฮานัลลอฮ์แต่เราวนซุบฮานัลลอฮ์อย่างเดียว ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร
الله أكبر.
ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร
الله أكبر.
ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร
الله أكبر.
ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์
الحمد لله
วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์
الحمد لله ولا إله إلا الله
อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์อย่างเดียวเลยวนกันอย่างเดียวนะไม่เอาทำนองอื่นเลย อ่ะบทลำดับต่อไปครับต้องเป็นทางด้าน มุคลิสนะบางมุคลิสนะมีมีคอมเมนต์มาบอกว่าเสียงเบาไปหน่อยไม่รู้ตรงไหนนะไม่รู้ตอนนี้ดังหรือยังนะ พอมีคอมเมนต์มาบอกยาฮายาตี โอ้โหเป็นไงเพลงนี้ลำนามนี้ยาฮายาตี
อย่าลาลีนะ
ยาฮายาตี โอ้นะวีระครับตอนนี้ก็ยังมีผู้รับชมอยู่นะประมาณสามสิบท่านนะ โอ้นะวีระก็ยอดแชร์อยู่ที่ยี่สิบหกแชร์ครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้เสียงเป็นยังไงยังเบาอยู่ไหมนะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ อันนี้ภรรยาของอาจารย์ล้อหนูรักนะแจ้งมาบอกเสียงเบาไปหน่อยนะไม่รู้ว่าช่วงไหน ตอนนี้อาจจะดังแล้ว ได้แค่นี้ นี่ครับมีคอมเมนต์มาครับ เอฟ ซี อดีฟครับอ่าอดีฟต้องเอาสักหนึ่งบทเพลงแล้วแหละนะ เอฟ ซี อดีฟนะ เอาเอาเมาลานะอ่า เมาเล เมาลาช้าใช่ไหมเอาเอาเอามาลาเพลงช้าใช่ไหม อ๋อเร็วใช่ไหมเมาเลยซอลลีวะเซอ่าเอาเลยเอาเพลงนี้อ่าโอเค นะบทลำนำต่อไปนะจะเป็นอดีฟนะครับนี่ครับบังอดีฟนะไม่โสดนะฮะไม่โสดนะฮะ อ่า เมาลายาซอนครับขอเชิญรับชมและรับฟังครับ เอาเขายังแจ้งมาบอกว่าเบาเหมือนเดิมนะ เสียงเบาเหมือนเดิม
ยังไม่ได้ร้องเลย
ยังไม่ได้ร้องอ๋อ <laughs> เอาเดี๋ยวลองลองเทสที่ว่ายังยังดังอยู่ไหม อ่าลองลองดู เมาลานะไม่ใช่เมาคีนะ เดี๋ยวไปร้องเมาคีละสัตว์อยู่ตรงไหนไม่ใช่นะอืมไม่ใช่นะอืม
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لو كنت أعلم أني ما أوقره كتمت سرا بدا لمن بالكتم. من لي براد
من لي براد جماح
جماع غوايتها
من غوايتها.
يراد جماع الخير باللجم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فاصرف هواها وحاذر أن توليه، إن الهوى ما توى لا يصمي أو يصمي. وراعها ويفي
وراعيها ويفي
أعمال سائمة،
أعمال سائمة.
وإن هي استحلت المرعى فلا تسمي.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
โอ้มาชาอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์บังอาดีบนะครับ เอฟ ซี บังหมุยครับอ่ามาแล้วครับ เอฟ ซี ตัวจริงครับจากโค้ชอานนท์ปานภาครับอ่าโค้ชซอนะโค้ชซอโค้ชอานนท์ปานภานะฮะ บังหมุยฮะ เอฟ ซี ขอเพลงอะไรไหมฮะบังเอ่อโค้ชซอฮะ โค้ชซอบอก เหลือเหลือใครที่ยังไม่ได้ร้องมีไหมฮะ เหลือเหลือเหลือบังบังซุปกอต เหลือบังซุปกอตเอาสักหนึ่งบท นะเอาอะไรดีครับบังซุปกอต นะ <laughs> น่าจะเป็นบทลำนำสุดท้ายแล้วไหมอ่าสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะก็ อย่างที่ได้รับชมรับฟังกันมานะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่านี่เป็นการไลฟ์เรียกแขกนะครับสำหรับงานอิสลามศรีวนาสัมพันธ์ครั้งที่ สิบสาม จริงๆก็จะมีในวันพรุ่งนี้กับวันมะรืนนะวันเสาร์ที่หนึ่งและวันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนนะครับเริ่มกันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับก็สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับน่าจะ standby ไลฟ์สดกันตั้งแต่เช้าเลยนะเพราะว่าเราจะมีคิวทดสอบมรตันนะครับสำหรับน้องๆเยาวชนอายุไม่เกินสิบสองปีนะครับแล้วก็เป็นการลงทะเบียนนะครับเป็นการรายงานตัวแบบ คิว อาร์ Code ด้วยนะครับแล้วก็ สำหรับน้องๆที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับรวมไปถึงรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับทั้งชายหญิงนะครับหกท่านนี้ก็จะรอรับรางวัลกับพระท่านจุฬาราชมนตรีท่านอาจารย์อรุณบุญชมนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้
จะให้มาอยู่ในรายการไลฟ์สดก็คือจะ เหมือนว่าเป็นรายการทอล์กอะคือก่อนเข้าก็ให้ร้องลำนำ เดี๋ยวเวลาเราบอกพักเบรกก็ร้องลำนำแต่อยู่บนเวทีด้วยกันได้ปะ สองทุ่มถึงสามทุ่ม ได้ปะอยู่บนเวทีอยู่เป็น background เหมือนรายการทอล์กโชว์ สลับสลับเพลง ผมผมทอล์ก
เหมือนนี่เลยแล้วนี่นะ
เออนั่นแหละแบบนั้น
เจ้านี้ต้องถือป๊อปให้ดู
เออแบบนั้น ไอ้ แต่อย่างนั้นแหละได้ป่ะได้ป่ะสองทุ่มถึงสามทุ่มเดี๋ยวจัดโต๊ะ ก็คือขับอยู่ในรายการผมอะ ไม่เป็นไรเอาเอาเท่าที่อยู่ นะอินชาอัลลอฮ์นะ ก็คือสมมติก่อนเริ่มรายการหนึ่งเพลงเข้ารายการแล้วผมเดี๋ยวผมบอกพักเบรกก็หนึ่งเพลง มันชั่วโมงนึงอะผมเบรกทีนึงผมก็ผมกะว่าเดี๋ยวผมเบรกใช่ไหมผมจะกินเมนูอะไรที่อยู่ในงานอะแล้วก็เหมือนแบบเป็นการพักแบบ เป็นรายการไลฟ์สดแต่ว่าผมจะทำเหมือนแบบอยู่หลังกล้อง แต่จริงๆมันก็คืออยู่หน้ากล้องเช่นว่าสมมติว่าแบบ เมนูนี้เอ้ยเมนูนี้มาจากร้านไหนเนี่ยเฮ้ย
นะฮะก็ตอนนี้นะครับ ยี่สิบนาฬิกากับ สี่สิบ นาทีโดยประมาณนะครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับของไลฟ์สดเรียกแขกในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับบรรดาพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ทั้งตุ๊กแกขอเพลงตุ๊กแกเหรอครับ โค้ชอานนท์ขอเพลงตุ๊กแกครับตุ๊กตุ๊กแก ตุ๊กแก เอ้ยอะนะ ตัวลายพลอยพลอยเดี๋ยวเขาจะตื่นกันหมดนะปั่นเนี่ย เขาไม่มีไก่นอน
มันใกล้กูโบด้วยนะประเด็น
ใช่ใช่ แล้วก็ทีมทีมของศิษย์ปัจจุบันเขาปอเนาะริมโบ
อืม
นะก็ลองไป search ดูได้ ดับเบิลยู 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 ดอท กูโบ ดอท คอม
มาชาอัลลอฮ์
ไม่รู้ว่าชุดเข้าไปที่ไหนนะเออลองไปดูนะไม่รู้ว่ามีเว็บจริงป่ะนะนะเขาบอกในเว็บลองไป search ดูนะไม่รู้ว่ามีโฆษณา กูโบ ดอท คอม แต่ไม่มีแปดแปดแปดนะไม่มีไม่มีนี่ไม่มี
จอง
แฮชแท็กฮัลโหลฮัลโหลกูโบอยู่ไหนอ่าเด็กจิ๋วนาก็จะรู้เลยนะอยู่หลังหอนะกูโบอยู่หลังหอนะฮะ
จอง
ปอเนาะริมโบโอ้โหตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้ายตะละละแต่ละไม่ใช่นะคนละเพลงกัน นะคนละเพลงกัน
อันนั้นหมูเด้งครับหมูเด้ง
อ่ะบทลำนำสุดท้ายครับคุณครูซุปเปอร์กอตเอาอะไรดี อ่าจิตศรัทธาที่เราเรียกว่าอิหมัม อิหม่านอ๋ออิหม่านโอเคโอเค ครับผม อ่ะบทลำนำสุดท้ายครับจิตศรัทธาครับโดยคุณครูซุลฟากอตแก้วดวงเด่นครับ
นะฮะหาเล็กหาใหญ่นะ
จิตศรัทธาที่เราเรียกว่าอีมานเราศรัทธาว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ อิคลาสมุนาฟิกจะจริงใจหรือไม่ อัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows หลักศรัทธาอะกีดะห์ที่มี สร้างภาคีในศรัทธาไม่ได้ เก็บซ่อนไว้ในหัวใจมากเท่าไรอัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows
พระองค์ทรงรู้แม้กระซิบเสียงเบาหรือความนึกคิดในใจของเราอัลลอฮ์
อั ลลอฮ์ อั ลลอฮ์ อั ลลอฮ์ อัลลอฮ์ knows Allah knows.
แม้เป็นที่เร้นลับไม่มีผู้คนทั้งจักรวาลนี้ก็ไม่อาจหนีพ้น Allah knows, Allah knows. ก่อนที่เราทำอามัลทุกทุกอย่างบอกทุกครั้งที่เราทำเพื่อใคร หากไม่ทำเพื่ออัลลอฮ์ขอให้เรานั้นเริ่มใหม่ Allah knows, Allah knows. หากว่าเธอท้อแท้ในหัวใจ และอยากตะโกนให้ใครๆได้ยิน ให้ความอ่อนแอความเจ็บปวดมันสูญสิ้น Allah knows, Allah knows. พระองค์ทรงรู้แม้กระซิบเสียงเบาหรือความนึกคิดในใจของเรา Allah knows, Allah knows. แม้เป็นที่เร้นลับไม่มีผู้คนทั้งจักรวาลนี้ก็ไม่อาจหนีพ้น Allah knows, Allah knows. يا إلهي يا ربي أنت يا رحمن يا عليم في كل حال وفي العالم يا علي يا علي. เพราะพระองค์ทรงรู้แม้กระซิบเสียงเบาหรือความนึกคิดในใจของเรา Allah knows, Allah knows. แม้เป็นที่เร้นลับไม่มีผู้คนทั้งจักรวาลนี้ก็ไม่อาจหนีพ้น Allah knows, Allah knows. ทุกพื้นดินฟ้าทุกชาติภาษา He knows. ร่ำรวยแค่ไหนหรือจนมากไหม He knows. จะขาวหรือคล้ำสูงต่ำต่างกัน He knows.
อีมานเข้มแข็งหรือจะอ่อนแอ He knows.
Allah knows.
อัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์นะ ขนลุกเลยนะ ถึงขั้นขนลุกเลยนะแฮชแท็กปะเนาะริมโบขนลุกเลยนะในช่วงท้าย โอ้อัลฮัมดุลิลลาห์ครับก็ สมควรแก่เวลานะในค่ำคืนนี้นะครับยี่สิบนาฬิกากับสี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะบรรดาพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังนะฮะสำหรับไลฟ์เรียกแขกนะครับเป็นการทดสอบระบบเสียงนะครับระบบแสงสีเสียงแล้วก็ กล้องในมุมต่างๆนะครับของทางทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้านะครับในห้องรับรองน้ำชานะครับแล้วก็ สำหรับ เวทีตอนนี้กำลังเทสระบบไฟกันอยู่นะครับว่ามานบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้รับชมความสวยงามนะฮะรับชมความสวยงามของเวทีอย่างแน่นอนนะครับก็เรียนเชิญนะครับพี่น้องที่ได้เห็นไลฟ์นี้หรือโพสต์นี้นะครับของทางเรียนอิสลามศรีวนานะครับก็เรียนเชิญร่วมงานอิสลามศรีวนาสัมพันธ์ครั้งที่สิบสามนะครับในวันเสาร์ที่หนึ่งวันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนก็คือวันพรุ่งนี้และวันมะรืนนี้นะครับตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับในงานก็มีอาหารจำหน่ายมากมายนะครับกว่าร้อยเมนูด้วยกันนะครับมาดูว่าถึงร้อยเมนูจริงไหมอยากจะให้ท่านมาพิสูจน์นะมาดูว่าตลอดเส้นทางนะครับ หนึ่งร้อยเมตรจากหน้าโรงเรียนอิสลามศรีวนาไปมัสยิดนูรุลอิสลามบ้านป่านะครับจะเป็นเรียกว่าเป็นลายเมนูอาหารนะครับมากมายเลยนะครับก็รอรับชิมกันได้ในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมมากมายเลยนะครับสำหรับ ทั้งในภาคของน้องๆฟัรดูอีนนะครับของอิสลามศรีวนาภาคฟัรดูอีนแล้วก็ พี่ๆนะครับนินิบางๆจากอิสลามศรีวนาภาคซานาวีรวมไปถึงบรรยายศาสนธรรมนะครับจากอาจารย์จากคณาจารย์ของอิสลามศรีวนานะครับไม่ว่าจะเป็นอาทิเช่นปัญหาครอบครัวเรื่องชัวร์ที่ต้องการคำตอบนะครับโดยท่านอาจารย์ใหญ่นะครับแล้วก็ท่านอาจารย์อับดุลการีมมนทากลีบนะครับรวมไปถึงผมมีหลักฐานนะครับจากท่านอาจารย์ชีฮามดาราฉายนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์อมัดอุรักนะครับปาเลสไตน์นะครับสิทธิมนุษยชนในโลกสองมาตรฐานนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ไพบูลย์มูฮัมหมัดไพบูลย์เจยอเดนะครับอิคลาสความบริสุทธิ์ใจในการดำเนินชีวิตนะครับนี่เป็นไฮไลท์นะครับซึ่งยังมีอีกหลายท่านนะครับคณาจารย์ของอิสลามศรีวนาก็เรียนเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมงานกันนะครับมาสนับสนุนนะครับงานของอิสลามศรีวนาเพื่อที่จะ เป็นทุนการศึกษานะครับให้กับเด็กกำพร้ายากจนแล้วก็สนับสนุนนะครับการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนอิสลามศรีวนาสำหรับวันนี้นะครับกับคณะอาณาชีตนะครับศิษย์เก่าอิสลามศรีวนาก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ให้สลามแบบเป็นคอรัสแบบศรีวนามีไหม ไปหมดแล้วบอกไปเข้าห้องน้ำหมดแล้ว ก็ test ขึ้นกับ test ลงแบบให้สลามอ่ะ มีไหมมีไหมก่อนก่อนจบอะไรเงี้ย อ่า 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 ตอนจบตอนจบแล้วนะฮะแล้วก็ปิดด้วยกับเสียงนี้เลยนะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
นี่ก็อะไรเนี่ย
เดี๋ยวรอคนนำเขาบอกเดี๋ยวรอคนนำมาปิดจบยารอบบิซอลลีอ่ารออาจารย์อาจารย์ชาฟีอีนะครับ โอ้นะเวลานะตอนนี้ก็ยังมีผู้รับชมอยู่นะยี่สิบหกท่านนะแล้วก็ยอดแชร์อยู่ที่ยี่สิบเก้าแชร์นะครับก็พรุ่งนี้และวันมะรืนนะครับก็เตรียมเติมแบตโทรศัพท์ไว้ได้เลยนะคุณครู อุสมานนะเตรียมได้เลยนะนักเรียนฟัรดูอีนนี่วันอาทิตย์ใช่ไหมฮะวันอาทิตย์ช่วงช่วงกี่โมงครับครู เก้าโมงเช้านะครับสำหรับ เอฟ ซี ฟัรดูอีนนะครับน้องๆหนูๆนะครับฟัรดูอีนนะครับก็จะมาขึ้นแสดงความสามารถการอ่านบทเรียนของฉันนะเดี๋ยวมาดูรับชมกันได้นะฮะอุบไว้ก่อนนะครูอุสมานบอกนะฮะเก้าโมงนะครับเก้าโมงจะเดินละแบจะแห่มาจากอิสลามศิวนาจะแห่มาเลยนะอ่าจะแห่มาเลยจากอิสลามศิวนาภาคฟัรดูอีนนะครับสมาชิกที่จะขึ้นเวทีนี่กี่ท่านนะครับครูอุสมานครับ ยี่สิบไหม ยี่สิบท่านไหม ทั้งหมดที่จะขึ้นเวที หนึ่งร้อยท่านนะโอมาชาอัลลอฮ์เตรียมรับชมกันได้นะวันอาทิตย์นะหนึ่งร้อยท่านนะเด็กๆฟัรดูอีนของอิสลามศิวนาแล้วก็คณะครูฟัรดูอีนนะครับทุกๆท่านเลยนะครับเตรียมนำเสนอนะในวันอาทิตย์นะครับอ่ะบทสุดท้ายในการจบของเราในค่ำคืนนี้เรียนเชิญนะ
يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم، يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم، يا ربي بلغنا شفاعته يا ربي خصاه بالفضيلة يا ربي بلغنا شفاعتك يا ربي خصاه بالفضيلة.
يا ربي يا ربي. وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.